ค่ะวันนี้เหน่งจะมาเล่าที่มาที่ไปของรถที่จอดอยู่บนโชว์รูมของเรานะคะรถพวกนี้ส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นรถของลูกค้านะคะที่เขานำมา turn แล้วก็ออกรถใหม่ป้ายแดงกับเราค่ะ ในการตรวจเช็คของเรานะคะมีทีมงาน trade-in ที่มืออาชีพมากๆเลยค่ะเราสามารถตรวจเช็คได้ทั้งเรื่องของประวัติเจ้าของประวัติรถประวัติ service ดังนั้นน่ะการันตีได้เลยนะคะว่ารถของเราเนี่ยจะต้องไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่จมน้ำและไมล์แท้แน่นอนค่ะ คันนี้เลยค่ะ Benz C สามร้อย Bluetec Hybrid AMG W สองศูนย์ห้า ค่ะ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า นะคะ สีพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ คันนี้เป็นสี Diamond Silver Matrix ค่ะ ภายในสีดำค่ะ และคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมาก ๆ นะคะ เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นค่ะ เจ้าของเป็นเจ้าของลำดับเดียวนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะ ดาวน้อย ผ่อนนาน มาพร้อมกับรับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาหาเหน่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เก้า ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ